สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเขา กำลังคิดว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา พลังงานประจำชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภราศีกันและราศีมังกรวันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ รายละเอียดนะคะ อยู่ใต้ description box นะคะสำหรับวันเกิดนะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ สามารถไปเช็คได้ที่ใต้ description box นะคะ ส่วนคนที่นะคะสมัครสมาชิกช่องเดือนละ 65 บาท ก็มีลิงก์นะคะให้ไว้ถ้าใครสนใจจะรับชมคลิปวิดีโอก่อนใครทุกคลิปวิดีโอที่หมอแจนรันขึ้นมานะคะ เอาราคานะเรามาเริ่มกันเลย ส่วนใครที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็มีรายละเอียดบอกนะ ให้อ่านรายละเอียดเข้าใจก่อน แล้วคุณตัดสินใจว่าจะนะคะใช้โปรโมชั่นไหนในการดูดวงกับหมอแจน พร้อมโอนให้คุณแอดไลน์ ID มา พอแอดไลน์ ID มาแล้ว ให้ทักคำว่าสนใจที่จะดูดวงราคาเท่าไหร่ แล้วก็โอนยอดนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ นะคะตอนนี้นะคะตัวคุณรู้สึกว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์กับคนนี้นะคะ คุณรู้สึกเหมือนว่าต้องกลับมาอยู่ในพื้นที่ safe zone ของคุณเอง นะคะ บางคนชาวธาตุดินนะคุณบล็อกคนคนนี้ นะคะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic มากๆเลยนะคะในอดีตเท่าที่คุณเจอคนคนนี้มานะ คือสิ่งนี้นะคนคนนี้ของคุณกำลังมองว่าคุณคิดและรู้สึกแบบกับเขาแบบนี้นะคะหมอก็เลยจะต้องอ่านว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะคะในไพ่เข้าใจตรงกันนะคะ ทุกคนไม่งงนะ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดเดือนมกราคม ชาวราศีมังกรนะคะ ชาวเดือนพฤษภาคม หรือชาวราศีพฤษภ นะชาวธาตุดินวันนี้พลังงานที่เข้ามาเนี่ยนะคะ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินด้วยกันเองก็ได้นะคะหรือชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุน้ำเป็นบางส่วนหรือชาวธาตุลมนิดหน่อยนะคะ ก็ได้ทุกธาตุนะคะ อาจจะเจาะจงสโคปนะคะของคน ที่เป็นธาตุดินมังกรกับพฤษภนะคะอาจจะเป็นสิ่งนั้นใช้แบบสากลนะคะ วันที่นะจ๊ะ คุณบอกว่านะคะความสัมพันธ์นี้ทำไมฉันจะต้องไปแย่งชิงคนห่วยๆนะคะผู้ชายห่วยๆนะคะ ผู้หญิงห่วยๆบางคนนะคะ LGBT ห่วยๆบางคนนะคะ ที่นะคะไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ไม่ได้ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นเลย ชีวิตฉันมีแต่เรื่องเครียดปวดหัวนะคะปวดประสาทนะคะเมื่อคบกับคนคนนี้นะ คุณนะคะนิ่งนะคะ protect อยู่ในจุด ของตัวของคุณเอง ไม่พยายามนะคะไม่พยายามอะไรทั้งนั้นนะคะมีแต่เรื่องเครียดๆนะคะบางทีนะบางคนนะ ถ้าคุณเพิ่งเดินออกมาจากความเครียดหรือเพิ่งเลิกกับคนนี้ไม่นานนะคะ บางครั้งนะตอนกลางคืนคุณอาจจะนอนไม่หลับและกังวลถึงเรื่องสิ่งนี้ว่านะคะ เนี่ยฉันตัดสินใจดีแล้วที่ออกมาตอนนี้ฉันมีความสุขมากเลย แต่มันอาจจะยังมีภาพหลอนนะในจิตใจของคุณนะคะในจิตใต้สำนึกว่า ทำไมฉันถึง อนุญาตให้ตนเองอ่ะไม่มีความสุขตอนที่ไปหลงไหลอะไรมันไม่รู้นะคะ นะคุณรู้สึกสิ่งนี้ว่าทำไมฉันถึงไปหลงไหลอะไรคนแบบนั้นได้ยังไงไม่รู้นะคะบางทีอาจจะไม่ได้หน้าตาดีเท่าไหร่หรือบางทีแบบ เอ๊ะฉันโดนของหรือเปล่านะคุณคิดหรือรู้สึกหรือ เมื่อเราเดินห่างมาหรือย้อนมานะฉันทำไมต้องเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับคนแบบนั้นด้วยนะคะตอนนี้คุณกำลังรู้สึกณปัจจุบันนะ คุณนิ่งนะคุณมั่นคงทางอารมณ์ของคุณเองนะใครที่สำหรับใครที่ห่างมาหรือเลิกมานานมากแล้วคุณหันกลับมานะคะ โฟกัสกับความสุขของตัวเองทำงานหาเงินแล้วก็สร้างความร่ำรวยของตัวเอง นะคะตอนนี้คุณรวยขึ้นมากเลยนะคะเพราะคุณเอาเวลาทั้งหมดทั้งมวลมาโฟกัสที่ตัวเองมาโฟกัสเงินในบัญชีของคุณเองคุณอาจจะเปิดดูบัญชีของคุณรายรับที่เข้ามาทุกวันทุกวันหรือทุกเดือนอะไรก็แล้วแต่นะคะที่จะสร้างความสุขนะความสำราญให้คุณนะคะอาจจะไปคุย enjoy กับเพื่อนคนนู้นคนนี้หาอะไรทานอร่อยๆนะคะคุณรู้สึกเหมือนคุณมีความสุขคุณจะมั่นคงนะคะทางอารมณ์ของตัวเองคุณจะเฉยนะคุณจะนิ่ง นะคะแล้วคุณจะรู้สึกว่านะถ้านะคะคนที่ไม่ได้ดีกับคุณไม่ได้ศีลเสมอกับคุณหรือคนคนนี้ไม่ได้คิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ กับคุณนะคะให้ความสัมพันธ์นี้มั่นคงและก็เติบโตนะพร้อมจะเคียงข้างไปด้วยกันนะคะพร้อมสร้างความร่ำรวย แล้วเดินคู่ไปกับคุณนะคะถ้าเขาไม่มีสิ่งนี้นะคะ คุณรู้อยู่แล้วล่ะนะคะคุณห่างออกมาแล้วคุณอยู่ไกลคนคนนี้มากนะตอนนี้นะชาวธาตุดิน นะอาจจะไม่ได้อยู่ ไม่ได้ทำงานด้วยกันไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกันนะคะต้องมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยนะคนคนนี้เขากำลังคิดว่าตัวคุณตอนนี้มีความสุขดีมีความร่ำรวยนะมีความมั่นคงและนะคะก็คงคิดว่าถ้าจะหาใครสักคนหนึ่งต้องหาคนคนนั้นที่พร้อม จะแต่งงานกับคุณเป็นคนที่ดีหรือศีลเสมอกับกันกับคุณนะคะเอาคนที่นะคะซื่อสัตย์ง่ายๆคำแรกเลยซื่อสัตย์นะคะไม่เอาคนเหมือนเขานะคะอาจจะเจ้าชู้หลายใจโปรยเสน่ห์แล้วก็มีปัญหาเรื่อง อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณเครียดกังวลหึงหวงมีความกลัวนะคะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างปวดหัวนะปวดประสาทนะ Hangman กับ Knight of Swords เนี่ยนะคะกับเก้าไม้เท้าเนี่ย คุณเหนื่อยล้าเหลือเกินกับ สิ่งที่คุณรอคอยแล้วคุณไม่เคยได้มัน นะคะชาวธาตุดินแต่ปัจจุบันเนี้ยพลังงานของคุณนะคะ บางคนนะคะคือคุณนะคะ พยายาม ปล่อยกับ ความสัมพันธ์ถ้าเราไม่เจอคนที่ดีนะคะเราจะอยู่ได้ด้วยตนเองด้วยความมั่นคงแล้วมีความสุขแล้วเติมเต็มใจหรือจิตวิญญาณของคุณเนี่ยนะคะให้มันเติบโตคุณจะให้เวลาเนี่ยนะคะมันชะล้างเวลาที่ผ่านไปที่เดินไปข้างหน้าเนี่ยนะคะ สถานการณ์เนี่ยคุณจะไม่กลับไปแก้ไขอะไรทั้งนั้นนะคะคุณจะปล่อยให้มันผ่านเลยไปนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะจะเป็นคนที่เขาอาจบางทีเขาอาจอยากจะติดต่อสื่อสารมายื้อคุณหรืออาจจะกลับมาเจอกันเพราะงานเพราะจะต้องไปร่วม กิจกรรมอะไรบางอย่างหรือร่วมคลาสเรียนชั้นเรียนหรือร่วมสัมมนากิจกรรมหรืออะไรแล้วแต่ในลักษณะเป็นกลุ่มหรืออะไรก็แต่แต่คุณจะวางตัววางมาดคุณจะนิ่งคุณจะไม่สนใจนะคะเพราะว่ามันเหมือนว่าเราเสียประโยชน์หรือเสียผลประโยชน์หรือเสียเวลาเสียความรู้สึกนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ให้ค่าเราหรืออะไรก็แล้วแต่ตามเท่าที่เราคาดหวังนะคะคือเสียผลประโยชน์นะเสียเวลาเสียพลังงานเสีย energy เสียเงินเสียใจหรือจะเสียตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ละบุคคลนะคะอันนี้คุณกำลังคิดสิ่งนี้หรือเขากำลังมองคุณเข้ามาว่าคุณกำลังเป็นสิ่งนี้นะถ้าเขาไม่ดีพอเขา ไม่สามารถเข้ามานะ เขาไม่สามารถเข้ามาถึงคุณได้นะเพราะคุณกั้นนะกำแพงคุณสูงหนามากหลายชั้นนะคะจนเขาเนี่ยนะคะเปรียบเหมือนคุณอยู่บนหอคอยคนคนนั้นเนี่ยอยู่ข้างล่างไม่สามารถขึ้นมาบนหอคอยที่สูงนี้ได้เพราะว่าพลังงานของคุณมันสูงขึ้นแล้วพลังงานของเขายังต่ำเตี้ยเลี่ยดินตรงนั้นอยู่นะคะไม่ได้เสมอกับคุณนะคะคุณ คิดและวิเคราะห์พิจารณาด้วยเหตุผลและหลักศีลธรรมอันดีงามคุณถึงนะคะมั่นคงและก็มีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองนะตอนนี้นะคะเอาละค่ะประมาณนี้นะชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรส่วนใครอยากปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะคุณหรือเขาอันนี้เป็นการอ่านพลังงานแบบภาพรวมนะคะว่าคนคนนั้นจะทำอะไรไหมในอนาคตหรืออะไรนะถ้าใครสนใจจะดูนะคะ หมอจะไม่รับดูดวงสำหรับคนที่เป็นเมียน้อยนะคะก็คือถ้ารู้ตัวเองว่าเป็นเมียน้อยไม่ต้องแอดไลน์มาดูดวงกับหมอแจนหมอแจนฝากไว้นะคะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ